มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนเอ่อชมบรรยากาศของหมู่บ้านหรือว่าสิไปเบิ่งเพิ่นเอ่อใส่บาตรเนาะบ้านดงในครับหรือว่าบ้านดงใหญ่เนาะ สิไปเบิ่งผู้สาวใส่บาตรอยู่วัดบ้านดงใหญ่เนาะทุกคนเนาะ สาวภูไทครับเฮามาเที่ยวบ้านภูไทอีกรอบนึงเพราะว่านัดน้องๆไว้เนาะกับว่าสิพากันไปใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับวิถีชีวิตของชาวบ้านและก็การเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแถวนี้เพิ่นสิเป็นจังไดออกพรรษาของเอ่อประเทศลาวเนาะทุกคนสิไปใส่บาตรกับเอ่อ สาวภูไทครับเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ป้ามีคนงามๆแท้อันนี้ น้องยังอันนี้ถามใหม่ดู
น้องมอน
น้องมอน อันนี้
น้ำ
น้องน้ำสายยาน้องน้ำก็คือออกมาจากเครือเล่าลาย โอเคไปใส่บาตรเนาะน้องเนาะ
เลย
เข้าไปน้ำในเด้อ
ได้
ขอไปเบิ่งวิถีชีวิตอ่า แบบบ้านๆน้ำซุ่มตัวในเด้อ มื้อนี้เพิ่นพากันแต่งตัวงาม ตาแสบเห็นตาแสบสตันเลยมื้อวานนี่เฮาสตันมื้อนี้ตาแสบสตัน เขาเอิ้นว่าตกใจแห้งเกินไป
บ่แม่นดอก
เอาอหลีมื้อวานตัวก็เห็นเฮาอยู่ตัว
เอิ้นชื่อผิดเป็นชื่อสิไลเบิดคลิป
เออ <laughs> เอาอหลีมื้อวานนี่นะ
จะเป็นหยัง
จักเขาก็ยังงงตัวเองอยู่ได
สมองเคลื่อน
เออแบบเออสมองเคลื่อน
ลงมาแต่รถแล้วก็เอิ้นหากะสิไลโลด
เออสบายดีขึ้นบ้านนี้เด้อเนาะ ทางนี้เราเด็ดใบใหม่ใบใหญ่เลยได้เราบ่น้อยหน้าไผเลยได้
ไป
ซาใจ
ไป
ซาใจเราจะเอาใบตองกุ้งผลมันบ่มี
เอาชนะไอ้ลงมาปุ้ยเอ้ย
อืม อืม เป็นประเพณีครับแบบบ้านๆ เห็นบ่ นี่แหละครับคือเอ่อเฮือนเอ่อ แม่ย่าสีไล่เนาะเฮ้ยย่ายสีไล่เนาะ เฮานั่นผ่านเฮือนเล่านั่นหลายเทื่อเลยแต่บ่จักเนาะก็ถามมือมือก่อนนะเพิ่นว่านี่แหละเฮือนเฮือนยายสีไล่ว่าซั่นเออนี่แหละเฮือนที่เฮาทายขอกงัวขอกควายตะกี้นะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละทุกคน แบบบ้านๆเฮาเลย ทางงานก็ซ้ำนี่แหละเฮาก็ สิเดินทางไปหาอ่าหาน้องมอม เพราะว่านัดน้องมอมไว้น้องบอมถ่าอยู่เฮือนเฮาก็สิไปหาเพิ่นอยู่เฮือน ครับเอ่อมื้อนี้สิพากันเอ่อลงวัด ไปใส่บาตรเนาะไปใส่บาตรเอ่อมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษา อยู่ลาวกับอยู่ไทยก็ออกพรรษาคือกัน เป็นมื้อออกพรรษาน้ำเดียวน้ำกันเนาะเดี๋ยวไปหาน้องกันครับเพราะว่าน้องฝ้าวฝ้าวลงวัดเพราะว่าน้องเอ่อเป็นคนคำจังหันบ่ประมาณนี้แหละเฮาก็บ่จักคือกันไปเดินทางครับผม หมู่บ้านนี่เฮาเลาะ ยามใดก็บอกง่ายว่าเลาะยามใดก็ ก็จำบ่ได้จักเทื่อบ้านเพิ่นถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่คือกันนะ เลาะยามใดก็จื่อบ่ได้จักเทื่อจักสิไปมุมใดมามุมใด แต่ว่าก็จำได้พอคร่าวๆว่า มาซอยนี้อ่ะนะบัดครัวออกไปเลี้ยวครัวออกไป ฝ่าไปครับน้องสิลงวัดน้องสิไปอ่ะ จังหันขำวัดประมาณนี้แหละ หาน้องมอนแล้วก็เอ่อ น้องน้ำครับ โอ้เมื่อวานนี่เฮ็ดคลิปเนี่ยเว้าผิดเบิดมือเลยก็ว่าได้ เว้าเอ่อ เว้าซื้อน้องน้อง น้องน้ำเป็นน้องซีไลเนาะโอ้ อาจจะเป็นเพราะเขาขับรถมาเมื่อยเนาะ เมื่อวานก็เลย สมองก็เลย <laughs> หัวน้อยหนึ่ง บรรยากาศบ้านครับประมาณนี้เลย หอดเทือนสาวมอนแหละครับ น้องมามาเร็วๆเด้อว่าซั่นบ่ทันใส่บาตรเด้อว่าซั่น เบิ่งครับบรรยากาศเทือนน้อง คักอีหลี อยู่เซอ เอ้า น้ำเด้ โอ้น้ำกำลังย่างมา สบายดีคนสวย
สบายดี
สบายดีสบายดีน้องสาวคนสวย
เลย
ปาดเป็นแต่งตัวนะ คือถ้าแม่นเป็นอ่าใส่บาตรหรือว่าเป็นประเพณีเพิ่นสิเพิ่นสิใส่ชุดแนวนี้เลยแม่นบ่ อืมสิพากันลงใส่บาตรมื้อนี้เป็นวันหยังเกาะ
ออกพรรษา
มื้อนี้ วันออกพรรษาโอ้มื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาครับมารวมตัวกัน
โดย
จริงๆน่ะสิมาหลายคนอยู่แต่ว่าน้องติดติดเบียกคือลำไทยกับไปเฮ็ดงานแล้ว
โดย
ก็คือสุกกะ
ไปหูดเขา
ไปหูดเข่าส่วนมากเพิ่นสิบ่เกี่ยวเอาแถวนี้เพิ่นสิหูดเอาเนาะ หูดเข่าเอาเนาะเพราะว่ามันบ่หลายบ่คือว่าจังไดคือได้หูดเอา
มันบ่หลาย
มันบ่หลายก็หูดเอาก็แล้วเนาะบ่ต้องมานั่งตีอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย แม่
อืม
เออไอ้หนุ่มอยู่วัดบ่
เอออ้อลิเขาอ้อแต่ลิเขาห้องใหม่อยู่
เดียว
ปาดออกไปตั้งแต่เช้าๆเฮาน่ะเฮาตื่นตั้งแต่ตีห้าพุ่นนะแต่เฮาหมดเฮาย่านว่ามาเช้าเกินเนี่ยย่านรบกวนซุมโตเฮาก็เลยว่า ว่าคันซั่นเฮามาแต่เช้าพู้น
เขาเขาก็ตื่นแต่ห้าโมง
ตื่นแต่ห้าโมงไปสิได้
เออ ตื่นห้าโมงเฮาก็อาบน้ำอาบในอยู่ แล้วก็ออกมาหกโมงครึ่งมันโอ้ว่ะ แม่บ่ได้ไปใส่เบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะ
เออมื้อนี้แหละแม่ลูกว่าจะมากับแม่อยู่ แม่ว่าจะไม่ให้เตรียมเครื่องแล้วลูกสาวมาบอกแม่ว่าอย่าไปได้ไอ้นั่นมาได้มาเยี่ยมยามได้แม่ก็อยู่เฮินลูกเอ้ย
อืม อืมมาเยี่ยมยาม มื้อนี้นะ
แม่จะท่าเอาของ จะรับเครื่องลูกมาต้อนแม่
อืม โอ้ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนเอ่อชมบรรยากาศของหมู่บ้านหรือว่าสิไปเบิ่งเพิ่นเอ่อใส่บาตรเนาะบ้านดงในครับหรือว่าบ้านดงใหญ่เนาะ สิไปเบิ่งผู้สาวใส่บาตรอยู่วัดบ้านดงใหญ่เนาะทุกคนเนาะ สาวภูไทครับเฮามาเที่ยวบ้านภูไทอีกรอบนึงเพราะว่านัดน้องๆไว้เนาะกับว่าสิพากันไปใส่บาตรเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับวิถีชีวิตของชาวบ้านและก็การเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแถวนี้เพิ่นสิเป็นจังไดออกพรรษาของอ่าประเทศลาวเนาะทุกคนนะส่วนเฮาไปป่าไปดงนะถ้าตัวพายติ๊บเขาซำนี้เนี่ยเฮาบ่ไปนำตัวได้น้องเลย เฮาย่านเฮาบ่อิ่ม
เออเหมาะ
สิอิ่มแต่โตนั่นแหละเฮาบ่อิ่มแท้ๆแหล้วติบข้าวหน่อยๆหนึง
ลืมเข้ามาซะ มีลายว่าเข้าอยู่ติด
คุณนะ คนสวยครับ
ใช่ในหนึ่งกัน
เมื่อวานนี้เฮาไปเฮ็ดคลิปน้องเฮาสตันเบิดมือเลยเมื่อวานนี้สตันไปเฮ็ดคลิปเพิ่นเฮาเฮาเฮาบ่เคยบ่เคยสตันเฮาไปสตันนะแบบสตันหมายถึงว่าเฮาตันนะแบบว่า
เลยลืมเข้าเออพอดี เออเอิญเอิญสื่อกันจนพิษ
จักเป็นหยังเอิ้น <coughs> เอิ้นแต่ น้องน้ำน่ะเป็นซีไลเบิดคลิปเลย หัวกันจังตายไปแบบ เฮาก็เลยว่าอื้อหือมันเป็นน้ำยางสมองเฮาคือบ่แล่นมานี่วะ
หัวหัวเมื่อวานนี่เกือบตาย
เออ หัวเบิด ปู้สันดอก
โอ้จะสุดคลิป
แม่น เฮาก็สิ บอกแล้วว่าเฮาสิพาสาวผู้ไทยไปอ่า ไปใส่บาตรว่าซานบ้านเขาเจ้าแท้ๆ โอ้ยสูงเติบเฮ้ย สูงเติบ สิไปใส่บาตรกับอ่า สาวผู้ไทยครับเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
อยากดูมั้ง
ป้ามีคนงามๆแท้อันนี้ น้องยังอันนี้ถามใหม่ดู
น้องมอน
น้องมอน อันนี้
น้
น้องน้ำสายยาน้องน้ำก็คือออกมาจากเครือเล่าลาย โอเคไปใส่บาตรเนาะน้องเนาะ
เลย
เข้าไปน้ำในเด้อ
ได้
ขอไปเบิ่งวิถีชีวิตอ่า แบบบ้านๆน้ำซุ่มตัวในเด้อ
โอเค
ไป เดินทางบ๊ายบาย
ำมันอันนี้ ไปหาถูกเย็นเอ้ยบ่ถูกนะเหินน่ะนะ
โต
เดี๋ยวถูกมันได้เสือถูกป้าตัวกระเบิดเลย
เดิมตาม
น้องว่าคือบ่มาหาแต่เช้าคือบ่มาหาแต่เช้าน้องว่าก็คือย่านเฮาน่ะบ่อยากมาหาน้องแต่เช้าเพราะย่านเพิ่นรบกวนเพิ่นแต่เช้านะแต่น้องว่าน้องตื่นตั้งแต่จักโมง
ห้าโมง
ห้าโมง เฮาเนี่ยกลายเป็นว่ามาหาน้องสาเกินไปน้องก็เลยว่าถ้ามาเร็วกว่านี้ก็คือเอ่อสิได้กินข้าวนำกันบึ้ยกินข้าวหรือยัง
ยัง
ต้องไปกินกินอยู่วัดเนาะน้องเนาะ เฮ้ยกินอยู่วัดอยู่บ่ซุมเจ้านะโอ้มากินอยู่เพื่อนเนาะ
อืม
โอเคโอเคมากินอยู่เพื่อนนำกัน ไป โอ้งามมาลีเบื้องร้ายบ่ได้ครับเลือดดังสิออกผู้สาวงามเฮาเห็นผู้สาวงามบ่ได้
โอ้ยดอกว่าไปเอาวันนี้
<laughs> ย่างนำย่างนำผู้สาวเอ้า เฮาเว้าอันนี้ได้นั่นก็หมากนะ หมากเกี้ยงนะบ้านเฮามันเอิ้นหมากเกี้ยงนะผมซุมเจ้าเอิ้นบักกามเนาะห่วยว่ะ <laughs> เจ้าหัวกับหัวแท้ๆ
เนาะเออคนละบ้าน
คนละบ้านคนละเมืองต่างเว้าต่างภาษาเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นอันคำเว้าคำจาของเพิ่นไหนหมากเกี้ยงกับแม่นอยู่หมากเกี้ยงบ้านเฮาแต่ว่าเพิ่นมันเอิ้นหมากกาม เป็นภาษาผู้ไทย พี่เหลอ ถ้าแม่นอ่า
ปกติเห็นพวกเออสัมภาษณ์แบบ
กล่องเฮานะ
พวกไอ้มีแต่แบบนี้แบบ
นั่นวะ
แม่น
เออ นี่แหละครับก็คือเฮา มาหอดเฮือนอ่าน้องปุ้ยแล้วน้องก็สิลงวัดก่อนบ่ คือจังได
ไปพร้อมกัน
มื้อนี้นะเป็นมื้อร่วมตัวของผู้สาวครับผู้สาวบ้านดงในดงใหญ่ อันนี้น้องจอยคนสวย น้องหม่อนคนสวย เพิ่นอาจสิเอิ้นชื่อต่างเด้อแต่เฮาเอิ้นหม่อนครับง่ายดีแล้วก็
ใส่บาทต่างหากเด้ อันนี้ปอนบาทสวรรค์เด้อ
น้องน้ำคนสวยครับ
ดอกไม้ค่ะ
อันนี้ผู้จัดการนะครับ อันนี้
อืมศูนย์บริการนะตัวนี้นะ
ศูนย์บริการ
กำลังสิจ่ายนี่
กำลังสิจ่ายเงิน
เออเอาจะกับแบบนี้ได้ดู
ให้แต่ละคนก็คนละหมื่น
ตัวนี้นะเขาใส่ดอกไม้ใส่คันดอกไม้เห็นเด้แล้วขนมกับเงิน
มื้อนี้เพิ่นพากันแต่งตัวงาม ตาแสบเห็นตาแสบสตันเลยมื้อวานนี่เฮาสตันมื้อนี้ตาแสบสตันเขาเอิ้นว่าตกใจแห้งเกินไป
บ่แม่นดอก
เอาอหลีมื้อวานตัวก็เห็นเฮาอยู่ตัว
เอิ้นชื่อพี่เป็นชื่อสิไลเบิดคือ
เออ <laughs> เอาอหลีมื้อวานนี่นะ
จะเป็นหยัง
จักเขาก็ยังงงตัวเองอยู่ได
สมองเคลื่อน
เออ แบบเออสมองเคลื่อน
ลงมาแต่รถแล้วก็เอิ้นหากะสิไลโลด
เออเออสบายดีขึ้นบ้านนี้ได้อเนาะลองชี้ไร <laughs> โอ้ยว่ะศาสตร์แมน
<laughs> มาแล้วแม่
ฮะเออเอารถ
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ
แต่สิเฮ็ด
แล้วแต่สิเฮ็ดว่าซั่น
เฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เอิ้นชื่อน้องให้มันถูกแหน่เด้ออย่าสิสีไลสีไลเบิดมื้อเด้อเบิดมื้อมื้อวานนี่เบิดมื้อเลย
ประมาณนั้นแหละเมื่อวานนี่เฮาเฮาหนึ่งเฮาอาจสิเว้าง่ายว่าเฮาเมื่อวานนี่มันขับรถวนไปวนมาแล้วขับรถมาเพื่อสิฮอดนี่ก็สามถึงสี่ชั่วโมง แล้วมาฮอดน้องก็ก็เอาเครื่องไปให้น้องที่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้น่ะก็คือ บัดก่อนสิฮอดน้องน่ะมาเจอสีไลอยู่หนทางบัดนี้เลยบอกกับสีไลก่อนว่าเนี่ยอ้ายสิไปหามื้ออื่นจังซั่นจังซี่คุยธุระกับน้อง แล้วก็สิไปหาน้องน้ำพอไปฮอดน้องน้ำแล้วเอิ้นน้องน้ำเป็นสีไลน้องน้ำก็ยังงงอยู่ว่า <laughs> หัวจนแขวแหงเนาะน้องเนาะ <laughs> หายเนาะหัวจนแขวแหง
หัวหัวเขาเนี่ยหวานนี่มีหยัง
ตอนไหน เฮางงเนาะเฮางงอีหลีได้อันนี้อันนี้ถามจากใจอีหลีได้น้องเด้ผู้สาวบ้านนี้เพิ่นกินหยังคือพากันงามแท้
กินหน่อไม้
กินหน่อไม้หลาย
อืม
แม่น
และผิวขาวก็ญ้อนกินหน่อไม้หน่อไม้มันมันเนียนมันขาวพอผู้สาวแถวนี้กินหน่อไม้เข้าไปก็เลยงาม
บ่แม่นได้นำเมียมาบ่จัก
แต่อยู่เฮากินหน่อไม้เฮาคือเป็นโรคเก้าโรคสิบบ่
หน่อไม้บ่สด
หน่อไม้บ่สดอันนี้หน่อไม้สด
แม่น
พอกินหน่อไม้สดก็สิงามแบบนี้
แม่น
หน้าตาก็สิดีแบบนี้
แม่น หักมาแล้วก็แกงโลด
ไปไปหาไปหา
อืม
บ่ได้ว่าสิข้ามคืน
มากินเด้อ
โอ้เอาจังสั่นเอาหยังไปใส่บาตรแหน่มัน
ขนม
โอ้
มีมะกล้วยนำ
โอ้มีมะกล้วยนำใส่ใจเข้าไปนำในบาตรก็สิได้อันนั้นได้อานิสงส์หลาย
อืม
ผู้บ่าวก็สิสิมามักแหน่ตะลึตนศาสตร์ผู้บ่าวบ่มักว่าซั่น อันนี้ก็ได้ยังไปใส่บาตรเอาสิถือหมักทัดบังทัดไปจุดบ่โอ้ถูกบ่แม่นเลย ถูก
โอ้อ่านก็ได้เออ
โอ้นี่เนาะ
ไปสาวประทัดไปจุด
โอ้เพิ่นก็ได้ขนมได้นม ได้เงินอีกเป็นหมื่นบ่ธรรมดาผู้สาวแถวนี้
มันกิบ <laughs> มันกิบบ่เห็นมัน
ใส่เท่าใดก็ได้บุญคือเก่า
แม่น
เพราะว่าจิตใจใสบริสุทธิ์ ฉันก็จะไปถ่ายคลิปพวกเธอฉันไม่ได้ใส่บาตรดอกฉันจะไปถ่ายไปแล้วก็เลาะไปเลาะมาแล้วก็เลาะมาเลาะไป เพิ่นใส่จักโมง
เริ่มเพิ่นสิใส่เลยหั่นเด้
โอ้
ไป
ไปไปไปสันผู้ดีละคนลงมาใส่ยาวๆถ้าอยากได้ยังไปให้ลูกให้เต้ากินก็จับเอาเด้อ ก็เฮาก็สิเอาปีโป้ไปเท
ไผสิไปเฮ็ดจ้ะ
ไผสิกล้า
เออ
เอามันเป็นเพิ่นว่างให้จับเอาก็จับเอา
โอ้อันน้องไปโรงเรียนบ่
บุญบ่มีติโอเค
น้องไปโรงเรียนบ่
งามก็งามจนล้นได้ผู้สาวก็ได้
อืม
<laughs> ว่าซั่นข้างฮื้อโลดว่าซั่นทั้งนี้ <laughs> เป็นมือใส่บาตรครับเป็นมือเฮ็ดบุญเนาะเป็นวันพระใหญ่เป็นมือออกพรรษาครับทุกคน น้องๆก็สิย่างไปก่อนเฮากะ สิตามไปน้ำหลังครับ ไปแล้วขามหวยขามห้องไปแล้ว เป็นเอ่อประเพณีแบบบ้านๆทุกคน เห็นบ่เพิ่นพากันเฮ็ด เรือไฟไหลมื้อแลงเนาะ
ไอ้ไฟตัวแรก
ตอนแรกเนาะพ่อเนาะ ก็คือ เบิ่งแล้วมันมีเสน่ห์เนาะบ้านเฮาเนาะมีมนต์ขลังเนาะ
แล้ว
ไล่ไล่กระทงเลย
ไหลกระทงเลยเนาะ
ไหลกระทงเลย
โอ้ได้การเลยครับ เป็นอ่าวิเขาเอิ้นว่าเป็นเอ่อวิถีชีวิตแบบบ้านๆไหลกระทงกับผู้สาวเลยว่าซั่นว่าซั่นเราวะ
ไล่กระทงกับผู้เช้าเลย
เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศที่เพิ่นอ่าไต่เทียนอยู่ใน ขันในหยังที่เพิ่นก่อนเพิ่นสิใส่บาตรน้อยหนึงเนาะทุกคนเนาะก่อนเฮาสิลงมาเนาะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
บรรยากาศครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แถวนี้เพิ่นสิเอาเทียนใส่อ่าขันใส่บาตรนะครับไต่ไต่เลย แต่บ้านเฮานี่สิบ่มีแบบนี้ครับเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆครับทุกคน อ๋อได้บรรยากาศแท้
ผมกับประกาศวัตถุทานกันเนาะ หมู่สู่คนก็ ศิลวัต สาธุนะโมตัสสะ
เอาอีกวะกินอีกวะ เฮ็ดจังได๋เอาเฮ็ดจังได๋เอาสวัสดีจ้านบนบเป็นบ่ โอ้นบโอ้เป็นอยู่โอ้ นี่เด้ซั่นโอ้นบเป็นอยู่ มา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 เอานี่โอ้ฉลาดฉลาด ฉลาดกันทุกคนเลยเอาคนนี้โอ้นบเอาคนนี้ เอาสีหยังเอาสีหยังนอสีขาวบ่ อ๋อสีขาว อันนั้นดิเอาสีหยังเอาสีนี่ก็ได้เอ้ยเก่งเก่งทุกคนเก่ง ทางหลังนั่นกำลังเสริมสวยทางนั้นกำลังเสริมสวยว่าซั่น เอานี่เด้นั่นสองคนนั่น อ้าว กะแลมแซ่บอยู่ได้เฮากินมื้อแล้ว อืม แซ่บบ่แซ่บบ่เอานี่อันสร้างเสริมสวยอยู่หั่นสร้างเสริมสวยได้นี่ อ่า
เขาได้สร้างเขาอีก
นี่ก็อัน พ่อเอาอย่าบ่พ่อ <laughs> หูเหลืออันหนึงพอดีเฮ้ยเป็นของเฮา เหลืออันหนึงก็เป็นของเฮาพอดี บรรยากาศกะนี่แหละครับผมบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะ พ่อเพิ่นไอ้ เทศให้ว่าอันหยาดน้ำแล้วเพิ่นก็สิเอาน้ำหยาดนะ ลงมาเทครับทุกคนครับป๊าดผู้สาวมางามแท้เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นแต่เพิ่นเอาน้ำหยาดมาเทใส่ต้นไม้แม่นบ่
แม่
อืมเป็นประเพณีเนาะ อืมเป็นประเพณีครับเพิ่น เพิ่น
ตั้งก่อนนะ
เพิ่นคือต้องเพิ่นสิเด็ดอันไหนนะครับคือหนองน้ำแล้วเฮ็ดแล้วก็สิเด็ด เด็ดใบไม้ เด็ดใบไม้มาห้อง
ไม่ได้ถืออันนั้นซ้ำเลย
แล้วก็ เทลงใส่ใบไม้ก็ใบไม้ก็สิไหลลงไปดินอีกเทื่อนึง เป็นอ่าประเพณีครับประเพณีแบบแบบบ้านๆเนาะ เห็นบ่
จะบาดแล้วแล้วบ่
พอเพิ่นหยาดน้ำเรียบร้อยเพิ่นกะ สิใส่บาตรบัดนี้ แม่นบ่น้องหยาดน้ำแล้วกะใส่บาตรเนาะ
โดย
อืม
เขาจะใส่บ่ได้
อืมอืมอืม ครับ ทางนี้เราเด็ดใบใหม่ใบใหญ่เลยได้เราบ่น้อยหน้าไผเลยได้
ใบน้อยบ่เอาใบน้อย
ซาใจ ซาใจเราจะเอาใบตองกุ้งผลมันบ่มี
เอาชนะไอ้ลงมาปูเอ้ย
อืม อืม เป็นประเพณีครับแบบบ้านๆ เห็นบ่ สิลิ้นใส่ใบไม้บ้านเฮาก็สิลิ้นใส่ต้นไม้คือกันแต่แถวนี้เพิ่นสิเด็ดใบไม้ห้องทุกเทื่อเลยแต่ก็ทุกคนอีกนะ เหลือแต่ใส่บาตรมันบ่น้องบัดนี้เที่ยวนี่บ่ได้ทาล้างถ้วยบ่เคย
เที่ยวท่า
ทาอยู่บ่เที่ยวนี่นะ
ท่า
ทาล้างถ้วยคือเก่า โอ้ถ้ามีเวลาเฮาก็จะอยู่นำ
เรามาอันนั้นเด้
ฮะ
มีหยังก่อน
มันนั่นก็
จำหัน
ค่ะ
โอ้จังหัน
อืม
มื้อนี้จังหันพร้อมบ่จังหันจักโมง
แต่เศร้า
โอ้มื้อนี้มาจังหันแต่เด็กพุ่น ไอ้ยาบ่จัก
อันเราเข้าไปน้องโทรหาเราแล้วเราก็เข้าไปอีก
แม่นบ่โอ้ถ้าจักเนี่ยห้วยฉันมาจังหันกับเธอแล้ว
เอาคือบ่มาแต่เช้าซะ
เออ เอา
เออไอ้ตื่นสวยเองบ่จัก
ตื่นตีห้าตีสี่
อืมตื่นสวยตื่นสวยคืออยู่
น่าจะตื่นตีสามนั่นแหละเพราะว่าลงมาอันตัดต่อคลิปลงอีกก็
อืม
อาบน้ำตีห้าหกโมงครึ่งก็ออกมา โอ้ คนบุญหลายสายยาว เบิ่งครับทิปทิปเขาเพิ่นก็ได้
เอาเป่าใช้ไหมนี่เต็มเลยเต็ม
เฮาบ่ไปนำแต่แท้แบบนี้ละเอาซ้ำนี่ไปเฮาย่านเฮาบ่อิ่ม
อิ่ม
อ่าแบบบ้านๆครับทุกคนจะได้บรรยากาศเลย จกเขานำบ่
เออ
ใส่ใส่ใส่บาตรนะคู่นะ เอานี่นำบ่
เออ
ใส่นี่คือกันใส่บาตรคือกัน โอ้เพิ่นสิใส่เงินพร้อมใส่เงินพร้อมในบาตรได้ได้ทุกคน สีไลคนสวยครับ สาวบ้านดงมีแต่คนงามๆ โอ้เหลืออยู่เนาะทิปเขาก็ได้เนาะ เหลืออยู่ ผู้สาวครับใส่บาตรน้ำผู้สาว
เป่าก็ใช่เลยลุง
เพิ่นสิใส่เพิ่นสิใส่บ่คือบ้านเฮาก็คือ เพิ่นสิ ใส่แล้วเพิ่นสิเอาไปติดตามของตามกองเห็นบ่ เป็นประเพณีของเพิ่นก็เบิ่งแหละมาเบิ่งเทื่อแรกเฮาก็แปลกอยู่เด้แปลกตาอยู่เด้ เป็นประเพณีของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้นี่คือเพิ่นใส่ใส่ใส่เพื่อหยังเฮาบ่เข้าใจ แบบบูชาบ่น้อง
อะ
บูชาบ่
แม่นเทพได้เทพพระพิฆเนศเด้
อืม
แต่เฮาบ่ค่อยไปเซอร์บัตรกันเนาะ นั่งเงินที่เองอ่ะ อันนี้ออกก่อนเช้าค่อยเซอร์ก่อน
นะครับน้อง น้องสีไล
เนี่ยออกพี่ก่อน
ไปหน่อยเจอกันเนาะสีไลเนาะ
ขนมเจ้าเลยเหรอมีต้องอะไรเซอร์มาเดิมแสดงว่าบุญเจ้าเลย
เอาแมนบ่ผู้สาวบ้านดงบ่เพื่อนจะอยู่ทางใด
บ้านดงแม่ในบ้านดง
โอ้ดงนอกโอ้บ้านดงนอกครับผู้สาวอ่าบ้านดงนอก ไม่ได้พูดงามๆ นี่แหละครับที่เฮาบอกว่าอ่าสิมาเฮ็ดอ่าโรงทานอยู่บ้านดงกันนี่แหละก็คือ น้องเพิ่นเอากะแลมมาเฮ็ดน้ำเฮาก็เอาปีโป้ตาแสบเราก็เอา น้ำครับเห็นบ่ น้ำ มาเฮ็ดโรงทานนำกันเนาะ ได้บุญเนาะออกออกออกพรรษาเนาะบ่าวเนาะ ถือว่าเป็นเป็นบุญเนาะ พอได้ให้เด็กน้อยให้ชาวบ้านได้กินเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดไกลแต่ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ฝั่งลาวเนาะ
ไกลแล้วมาไกลเลย
มาไกลได้นี่ ก็เฮ็ดอยู่ไสก็ได้บุญด้วยกันเนาะบ่าวเนาะแต่ว่าก็เฮาได้มาทางนี้แล้วก็ได้เว้าแล้วก็ต้องได้มาเนาะ
แม่นครับ
เขาของ
สีไล เอากระแลมเอานี่บ่ เอาที่ละเอาบ่นี่
ไรเอาแล้ว ไร เนี่ย
เอาเอาเอาตัวนี้บ่ ระวังมันละลายเด้อเฮ้ยได้กินกินในเด้อกระแลมน่ะละลายเด้อ จักหน่อยสิทักหาเด้อ อยู่ในบ้านแต่ว่าบ่ทันได้เข้าเมื่อเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวเฮาทักหา หลังจากที่ใส่บาตรใส่พกแล้ว น้องก็สิความทิพเขาลงพอทิพเขาเบิด คำบอกแล้วว่าพ่อพ่อ เบิ่งเบิ่งเปิดให้เบิ่ง โอ้เหลืออยู่ก้อนหนึ่งเหลืออยู่ก้อนหนึ่งโอ้ยพ่ออยู่สั่น
ที่เป็นฟันติ๊ก เออ
กับขนมสามอัน เงินอีกสามแสนเจ็ด ตอนแรกว่าสิพากันอ่าเบิ่งเพิ่นล้างถ้วยล้างบวงแต่มื้อนี้บ่หลายเนาะบ่คือสุดก่อนสุดก่อนคนหลายเนาะ
เลย
อืม
เฮ็ดปลาเข้าหลาย
คนหลายเขาหลายแล้วก็กับเลยป้าให้อัน วัยรุ่นเรือหน่อยเพิ่นจัดการเองเนาะ ผู้เฒ่านั่นแหละวัยรุ่นเรือหน่อยก็ได้
ไม่มีใครใส่โรงเรียน
ส่วนมากเพิ่นก็สิซอยกันดีครับเป็นแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆผู้สาวก็
ไม่มีเวลา
ตากแดดตากหน้าก็ฮ้อนแน่หั่นนะแต่เมื่อรับมื้อนี้เฮาสิมากินผัดผักบงอยู่คุ้มบอมเพิ่นได้มื้อนี้ ตั้งใจว่าจะไปกินผัดผักบงอยู่คุ้มบอม
บ่ม
บ่มบ่เขาเอิ้นบ่มบ่
โดย โดย
ขุนบ่ม
คุ้มบ่ม
โอ้ขุนบ่มก็คือ เขาเอิ้นนั่นก็บ้านเฮาก็คุ้มคุ้มคุ้มระเบิดเนาะ
แม่น
อืม ปลูกไว้ในหันเลยปลูกแล้วมันงามเลยมันมันมันมีน้ำบ่น้อง
บ่มี
โอ้แสดงว่าน้ำบ่มี
ถ้าฝนตกมันก็มีอยู่
โอ้โหอุ้ยตายแล้วเธอแทงฉันเจ็บมากบัดฝนตกก็มีอยู่ว่าซั่นแต่ว่าถ้าเป็นในหันน่ะมันสิผักบงน้องเก็บมาแบบธรรมชาติ
อันนี้ฝนบ่ตก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเขาเบิ่งแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยัง
บ่เลย
น้องมีแต่เอาขี้แบ้โห้ยลงว่าซั่น
บ่
ฮึบ่มีหยังเลย
บ่ได้ใส่หยังเลย
เอามันคือมันคืองามแท้
เอ้ามันปลูกธรรมชาติมันก็งามแล้วเนาะ
เออเออลืมว่ะซุ่มตัวก็กินแต่หน่อไม้แบบธรรมชาติตัวซุ่มตัวก็งาม เอียงใส่ปึกโลด <laughs> กะเฮ็ดคลิปก็ต้องเว้านัวหัวนวลกับน้องหยอกน้องไปนั่นแหละครับถ้าเฮาสิถ่ายคลิปแบบ ผู้สาวเจ้าอยู่บ้านใดจังซี่มันก็สิน่าเบื่อหั่นนะเออผู้สาวอยู่บ้านใดจังซี่อันนี้น้องซื้อหยังกินข้าวแลงกับหยังมันน่าเบื่อเด้ทุกคนนะก็ต้องหยอกน้องไปแต่ละเทื่อนี่ อืม ไปละครับอ่าอีสาเขาดีเนาะ
เอาคือบ่เอาเมียมาซะ
ฮะ
อีสาเขาคือบ่เอาเมียมา
โอ้ยบ่ได้ขำหวยมาโสดโลด
อืม <laughs>
คนอื่นน่ะคนอื่นสิเป็นแบบนี้คนอื่นน่ะขามหวยมาเขาโสด สำหรับเฮาน่ะบ่ลงขั้นใดขางเดียวเฮาก็โสดแหละ
แต่ว่าสุกไว้
อันนี้เอาให้ให้พี่เพื่อน
แต่งชุดแบบนี้นี่คือเฉพาะเฉพาะหนึ่งงานแต่ง มันบอก งานดองเอองานแต่งงานดองกับอันเดียวกันงานบุญคือว่าใส่บาตรใส่พกเพิ่นสิแต่งแบบนี้ครับสิใส่ผ้าเบียงทุกคนเลยผู้หญิงก็สิใส่ผ้าเบียงงามๆแบบนี้นี่เห็นบ่ แต่ผู้ชายเพิ่นก็สิใส่ผ้าเบียงเอ่ออีกแบบนึง ผ้าเบียงลายๆผ้าเบียงลายสกอตนะประมาณนี้แหละ สิพากันกลับหรือยังนี่ กลับแล้วบ่ แต่กลับก็บอกเด้อสิได้กลับนำ
ไปกลับ
ไปกลับไป
มันจะได้นม ก็ตัวอ้อยัง
ไปเมื่อเมื่อเงื่องดื่มเรากับ
เมื่อเอาเหล้าเมื่อเอายา ขึ้นดิ้งขึ้นหอ
เอาไปซื้อเจ้าสิเอาหยังไปสู่เด็กหน่อยกิน
อย่าไม่ตู้กิน
อ๋อ
เรือก็เอาหมดไม่ตู้นี่
ลูกไปก่อนน้ำมันนะ
กับข้าวได้นี่เนาะแม่นบ่
แม่แล้วกินกับข้าวกับน้ำลูกเอ
กับน้ำได้นี่
ไม่ได้ห้องกินนี่ กินผักกินหญ้าไปนี่แล้วผู้ไทยนี่
ตอนเที่ยงเมาก็ได้
ปาดแม่ค้าครับเราขายของดีได้หลาน เขามาซื้อน้ำเหล้านี่โอ้ลูกสาวเรานับเงินเก่งขึ้นยังนี่ได้แต่หากบ่ถือ
ไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ไปโรงเรียน เฮาสิเอาบีกับเพิ่นเพิ่นว่าเฮาบ่ทันได้ใส่เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นน่ะอยู่นี่น่าสิใส่อันนี้ อันนี้เนี่ยไม่หยังอันนี้อันนี้ไปขายบ่นี่นะ
แม่นเฮ็ดจับขาย
โอ้เอาแม่เจ้าอยากขั้วไม้คือตอนเที่ยงเจ้าอันนี้เด้บ่ซื้อไปไปเฮ็ดกินเฮ้ยเราบ่ทันเสียบบ่
แม่ดัง
อืม
เป็นน้ำเบียนเมื่อวานนี่หน่วยสิบห้าพัน
เออเอาแม่แกงใส่ไก่บ่เฮ้ย น่ะ
ไปขายกันด้วยเช้าเลย แกงตอนเที่ยงก็แซ่บเลย
เอาไปมันพอกันเด้อ บ่พอกัน
ดีกัน
เด็กหน่อยสิจกตากันนะ เจ้าได้สิยากอ่อยเขาบัดนี้ สิแยกทางกับ น้องน้ำเพราะว่าเพิ่นสิเมื่อเฮือนเพิ่นเนาะไปเบิ่งร้านเนาะเพราะว่าร้านยังอยู่เฮือนอยู่ เดี๋ยวกะค่ำๆแรงๆอยากเจอกันใหม่เนาะสันเนาะแต่ก็บ่แน่อาจแรงๆดอกก็อาจสิสักพักหนึงเฮาอาจสิทักไปไปหาโต
โดย
แล้วก็สิเข้าไปเฮ็ดคลิปนำน้อยหนึง ก็เดินทางปลอดภัยเด้อน้องเด้อมันไกลบ่แม่นบ่เฮือนโต
จีไก่อยู่ใส่บ่เกินสองโลบ่เกินสิบเมตร
โอเคบ๊ายบาย ไปละเจอกันใหม่
โดย
อันนี้นะเฮาสิไปส่งเพิ่นอยู่เฮือนเฮาสิย่างซ้อนท้ายกันเมื่อมาส่งกันอยู่เฮือนเพิ่น ไปหลายคนครับแยกเมื่อคำว่ามอมนี่คือเพิ่นเอิ้นลูกเพิ่นแถวนี้ว่ามอมนี่หมายถึงว่าฮักฮักแห้ง
แม่
มอมทุนขมอมมันมีประมาณนี้ เบิ่งครับ มาแล้ว
เลย มาไว้
เฮ้ย ตากลมแบ๊วอันนี้
มาเอาแหละ
มาเอาเร็วๆเพิ่นเพิ่นอายเด้
มาเอาดิ ไปย่างกัน
กินกิน
อันนี้ฮันนี่
กินข้าว
มาพี่เลย
ไม่ข้าวไปนะคะข้าว
หลังจากเฮาอ่าพากันมาแต่ใส่บาตร เฮาก็ได้ใส่น้ำหนองอยู่น้อยหนึ่งสองอันน้องให้ใส่น้ำ ก็สิเมื่อแล้วบัดนี้เพราะว่าอืมตื่นดึกแล้ว ตั้งแต่ห้าโมงแม่นบ่ ห้าโมงเช้าเด้อบ่แม่นห้าโมงแลงนะ ก็สิมาลาน้องเมื่อล่ะครับเพราะว่าเฮาก็สิเข้าไปอ่า ในหมู่บ้านแล้วมีธุระในหมู่บ้านอีกหม่องสองหม่องนี่แหละกะจังสิมาเล่นนำใหม่มื้อแลงเด้อ
ด้วย
ไปแหละขอบใจเด้อบ๊ายบาย ออกจากน้องแล้วครับเฮาสิ แวะเข้าไปอ่า ในหมู่บ้านอีกนิดนิดนึงเนาะอยู่หม่องครัวอูเนาะ มายามใดก็สิเห็นพ่อเราจัดการกับมองเราตลอดเลย <laughs> มื้อนี้ไล่บ่พ่อไล่มองเขาเอิ้นไล่มองอยู่บ่แถวนี้ โอ้มองปลาหยังอันนี้
ปลาน้อย
โอ้ปลาน้อย มองปลาซิวปลาขาวเนาะ โอ้เนี่ยครับการทำมาหากินเฮาไปกันเด้อพ่อเด้อ มายามใดก็มาแวะถามเราตลอดครับ บรรยากาศแบบบ้านๆมักบรรยากาศแบบนี้ครับคือบ้านเฮาแต่ก่อนแหละ เห็นบ่นี่ ฮ่า ถนนหนทางนี่สิแป้นตารางเฮือนเพิ่นนี่แป้น ข้างเฮือนข้างซ่านนี่แป้น ทุกอย่างเลยสะอาดสะอาด